มาครับผมสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถครอบครัวใช้งานนะครับผมโดยเฉพาะ ค่ายโตโยต้านะครับผม กับ Fortuner คันนี้นะครับเป็น Fortuner Legender นะครับเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับพี่น้อง เอ่อคนใดที่กำลังมองป้ายแดงนะครับผมคันนี้ผมว่ามือสองก็จริงนะครับแต่สภาพป้ายแดงนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันกันเลยนะครับผม นี่พี่น้องเมืองสวยๆนะครับสีขาวนะครับผมเป็น ตัว Fortuner เอ่อ Legender นะครับ Black White นะครับก็คือหลังคาดำนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับป้ายแดงก็ราคาอยู่ประมาณล้านห้าเกือบล้านหกนะครับผม สำหรับคันนี้ผมก็ขายอยู่ ราคานะครับ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมสวยๆนะครับพี่น้องสำหรับ มือสอง นี่บ่ต่างจากสภาพป้ายแดงเลยครับพี่น้องครับสวยๆเลย โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับ สภาพภายในก็ สวยนะครับผม ป้ายแดงดีๆนี่เองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปบนรถ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ มาแล้ว เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเองนะครับผมลูกค้าเก่าเพิ่นขายนะครับเพิ่นจิบไป ยุโรปนะครับผมก็คือเดินทางไปต่างประเทศนะครับผม ก็เลยขายคันนี้ นะครับคือสิบ่ได้ใส่ละเถาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกล้องหลัง กล้องย่างคมชัดนะครับในส่วนของกล้องถอยนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง ปรับโหมดได้นะครับผม แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เบาะหลัง เบาะหลังบ่ทันได้ใส่งานนะครับใส่ก็ใส่งานหน่อยครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาป้ายแดงอยู่นะครับผมมาที่หน้าเบิ้งคันนี้นะครับมือสองก็จริงนะครับแต่สภาพป้ายแดงนะครับผมมีกล้องรอบคันให้นะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner Legender คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไฟสวยๆนะครับผม โอเคหลังคาดำ แจ้ง โอเค ประมาณนี้ครับ เครดิตดียื่นจัดเต็มฟรีดาวได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็มื้อนี้ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ